พบกับผมนาย Shorty Bluejova กับ Soul Maiden เกมมือถือแนว Turn-Based กราฟิกสไตล์อนิเมะจากค่าย DMM นั่นเองครับ จุดเด่นของเกมนี้เลยคือสาวๆ นั่นแหละครับ ที่แต่งตัวได้ค่อนข้างดูดีเลย บางคนก็แอบเซ็กซี่เล็กๆด้วย ส่วนโหมดการต่อสู้ก็มีค่อนข้างหลากหลายเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อเรื่องนะฮะ arena สู้กับผู้เล่นอื่นนะครับ หรือว่า dungeon ฟาร์มทรัพยากรรายวันต่างๆ ส่วนทีมของเกมนี้ก็จัดได้ทั้งหมด 6 ตัวละครนะครับ ก็จะมีด้านหน้า 3 ด้านหลัง 3 แต่ว่ามันจะค่อยๆ ปลดมาทีละช่องนะ ไม่ใช่ว่าเล่นด่านแรกลงได้ 6 คนเลยนะครับ แล้วก็ในทีมของเราเนี่ยเขาจะมีบอกไว้ด้วยนะครับ ว่าใครจะโจมตีเป็นลำดับที่เท่าไหร่ครับ ส่วนการต่อสู้ก็ไม่ซับซ้อนเลยครับ มี skill ให้เราเลือก 3 skill นะครับ แล้วเราก็เลือกเป้าหมายได้เลยนะครับ ว่าเราจะโจมตีใส่ใครบ้าง บางท่าก็จะเป็น skill หมู่นะครับ ส่วนการโจมตีเนี่ยมันจะไม่โจมตีทันทีนะ มันจะต้องเลือกให้ครบทุกคนก่อนนะครับ แล้วก็ถึงจะมีการโจมตีเกิดขึ้นนั่นเองครับเดี๋ยวผมเลือกให้ครบก่อนเลย 4 คนกันละกันอันนี้ไง ไม่สามารถโจมตีตัวละครที่อยู่แนวหลังได้นะครับ จะมีลูกศรปักไว้ว่าท่านี้โจมตีได้แค่บริเวณแค่แถวหน้าเท่านั้น ส่วนนี้เป็น skill buff นะครับ แต่ว่าผมโจมตีไปก่อนจะดีกว่านะครับ โอเค คนนี้ก็โจมตีโดนแนวหลัง อ่ะ จัดไปครับผม เมื่อเราเลือกครบเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมีการประมวลผลการโจมตีเกิดขึ้น ซึ่งไม่มี cutscene ไม่มีอะไรเลยครับ มุมกล้องมันจะถูก fix อยู่อย่างนี้ครับ ส่วนตัวรู้สึกเสียดายมากครับ มันน่าจะแบบว่ามี cutscene หรือว่าหมุนมุมกล้องให้มันดูสวยๆหน่อยอ่ะ ไหนๆก็ทำตัวละครมาสวยอยู่แล้วอ่ะเนาะ โอเค ทีนี้ท่านผู้ชมจะเห็นว่าด้านขวาบนนะครับ จะมีคำสั่ง auto แล้วก็เร่งความเร็วด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเกมนี้ก็ไม่ได้มีอะไรพิสดารเลยครับ เปิด auto ไปเลยเร่งความเร็ว 3 เท่าก็ทำได้ แต่ว่าถ้าผมจำไม่ผิดต้องผ่านด่านที่ 3 ไปก่อนนะครับ ถึงจะเร่งความเร็ว 3 เท่าได้ ส่วน 3 ดาวเกมนี้ก็มีให้เก็บนะครับ ดาวแรกนี่คือแค่ผ่านด่านเนาะ ดาวที่ 2 ก็คือจะต้องผ่านภายในกี่ turn ซึ่งด่านนี้ก็คือ 8 turn นะครับ แล้วก็อันนี้คือห้ามมีใครตายเลยสักคนครับ ส่วนด่านไหนที่ผ่านแบบ 3 ดาวไปแล้ว สามารถใช้คำสั่งข้ามได้เลยนะครับ ก็กดปุ๊บเสร็จปั๊บไม่ต้องลงไปสู้เอง ในส่วนของ arena นั้นนะครับ ผมแนะนำว่าให้เราจัดทีมป้องกันก่อนนะครับ มันคือตรงนี้นะแล้วเราก็จัดทีมให้เรียบร้อยนะครับ แล้วกดปุ่ม save เอาไว้ด้วย อีกส่วนหนึ่งก็คือการจัดทีมโจมตีนั่นเองครับ คือเกมนี้เนี่ยเวลาเราเลือกคู่ต่อสู้แล้ว เขาจะไม่มีให้เราจัดทีมนะ คือเราต้องมาจัดให้เสร็จก่อนด้านล่างอ่ะ ทั้งป้องกันแล้วก็โจมตี แล้วเราก็เลือกได้เลยว่าจะไปโจมตีใคร ทั้งนี้ก็ดูค่า CP หรือค่าพลังของเขาเป็นหลักแล้วกันนะครับ ว่าเราจะสู้เขาไหวไหม และการลง arena ของเกมนี้นะครับ มันจะอัตโนมัติให้เลยไม่สามารถเล่นเองได้นะครับ เพราะฉะนั้นอยู่ที่ดวงล้วนๆเลยครับ แล้วก็ค่าความแข็งแกร่งของทีมเรานะฮะ ก็ถ้าค่าพลังเราสูงกว่าศัตรูมากๆ มันก็ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรเลยครับ ผ่านไปได้แบบสบายๆเลย
竜よ、敵。
สู้เสร็จแล้วก็อย่าลืมมารับรางวัลตรงนี้ด้วยนะ ที่เป็นจุดแดงๆเห็นไหมครับ เขามีรางวัลแจกทุกวันเลย ส่วนกาชาปองของเกมนี้ก็มีนะครับมันจะอยู่ในหมวดของอีเวนต์นะครับแต่การเปิดกาชาปองของเกมนี้มันไม่ค่อยได้ตัวละครครับมันจะได้รับมาเป็นเศษซะมากกว่าแล้วเราก็ต้องสะสมเศษให้ครบอะไรเงี้ยถึงจะเรียกตัวละครเหล่านั้นออกมาได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ถ้ามีตั๋วมีเพชรชอบคนไหนนะครับดูหน้าตู้ไว้ก่อนครับว่าโอเคคนนี้หน้าตาผ่านไหมหุ่นผ่านไหมระดับอะไรแล้วเป็นสายอะไรอย่างเช่นคนนี้สายแทงนะครับมีตั๋วไหมถ้ามีก็เปิดเลยเท่านั้นเองนะครับงั้นเดี๋ยวผมจะเปิดเท่าที่มีกันละกันก็คือตู้แรกนี่มันจะมี2อันคือมีอาวุธกับมีตัวของตัวละครนี่แหละครับแต่อย่างที่บอกนะว่ามันอาจจะไม่ได้ตัวละครก็ได้ครับเห็นไหมครับว่ามันไม่ได้ตัวละครเลยได้รับมาแต่ไอเทมนะครับงั้นเดี๋ยวเปิดต่อละกันเพราะว่าผมมีตั๋ว2ใบนะฮะไม่ใช่2ใบ20ใบ20ใบโอเคจบเรียบร้อยแล้วนะครับหมดแล้วงั้นเดี๋ยวไปเปิดตู้อาวุธกัน อันนี้มี50ใบครับ ตู้อาวุธก็ไม่แตกต่างกันครับไม่ค่อยได้อาวุธเลยครับได้มาเป็นกล่องด้วยบางรายการเดี๋ยวไปเปิดในกระเป๋าต่อได้ครับเปิดต่อครับผม มีแต่ของอัปเกรดทั้งนั้น โอเคครับทีนี้จะเห็นว่ามันมีอีกรายการหนึ่งใช่ไหมที่เป็นตั๋วคือเวลาเราเปิดเนี่ยเราจะได้รับแต้มมาด้วยนะครับก็สามารถเอาไปแลกเปลี่ยนของได้นะครับมันก็จะมีหลายรายการนะครับก็คือเป็นเศษของตัวละครไม่ใช่ตัวละครนะเป็นแค่เศษเป็นจิ๊กซอว์เฉยนะครับแล้วก็เหมือนกันครับแต่ว่าอันนี้คือจะเป็นพวกตัวละครระดับสีม่วงที่เราได้การ์ดสีแดงมาเมื่อกี้นี่ไงก็สามารถแลกได้นะครับถ้าเกิดจะเรียกออกมาเป็นตัวเลยคือต้องแลกทั้งหมดให้มันเต็ม80อ่ะอย่างเช่นคนนี้ผมมีอยู่แล้ว3อันต้องแลกอีกก็จนกว่ามันจะครบ80นั่นแหละเนาะส่วนสุดท้ายเป็นไอเทมอื่นๆนั่นเองครับไอเทมอัปเกรดนู่นนั่นนี่ ทีนี้มาดูตู้ที่3ครับเพราะว่าตู้นี้เขามีระดับ UR อยู่แล้วผมมีตั๋วพอดี10ใบเปิดเลยก็แล้วกันครับเผื่อฟลุกมา โอ้โหเป็นไงล่ะไม่มีปาฏิหาริย์ใดๆเกิดขึ้นทั้งสิ้นถ้าเกิดจะเปิดอีกตู้นี้ราคา2980นะครับงั้นปิดไปก่อนละกันงั้นเดี๋ยวมาดูตู้นี้ก่อนละกันตู้นี้ก็มีตั๋วเหมือนกัน10ใบนะฮะลองดูครับผมแรง SSR นะฮะสายแทงครับผม แต่คนนี้รู้สึกว่าจะได้เยอะเนาะเปิดทีเดียวเนี่ยก็ได้มาเลย16อันนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมมีเพชรเท่าไหร่คิดว่าน่าจะมากดตู้นี้นะต้องให้ได้เป็นคนๆไปไงถ้าเกิดว่าเปิดตู้นั้นทีตู้นี้ทีเดี๋ยวจะไม่ได้สักคนนะครับส่วนตู้นี้เนี่ยที่ผมข้ามมานะครับเป็นระดับ SR เฉยๆนะแต่ว่าน้องก็มีอีกคอสตูมหนึ่งเป็นระดับ SSR ด้วยนะครับส่วนพวกของแจกฟรีต่างๆเนี่ยท่านผู้ชมดูด้านซ้ายก็ได้นะตรงนี้มันจะเป็นพวกกิจกรรมต่างๆอะไร7วันรางวัลเติมเงินรางวัลเลเวลผ่านภารกิจอะไรเงี้ยนะครับก็ตามสไตล์เกมจีนเกมญี่ปุ่นทั่วไปเนาะแล้วก็มีตรงนี้ด้วยอันนี้คือจะเป็นพวก quest ประจำวันนั่นแหละแล้วก็พวก achievement ต่างๆนะครับคลิกเข้าไปที่ตัวอักษรตรงนี้เลยก็ได้นะมันก็จะเปิดอีกหน้าต่างหนึ่งขึ้นมานะครับอันนี้ก็ถ้าเกิดใครว่างก็ไปทำให้ครบเลยนะครับก็จะรับรางวัลเป็นจำนวนมากแล้วก็อีกส่วนหนึ่งมันจะอยู่ในกระเป๋าตรงนี้นะครับที่ผมบอกว่าเดี๋ยวผมจะมาเปิดใช่ป่ะอ่ะก็ดูด้านซ้ายต่อได้เลยครับมันจะมีส่วนที่เป็นกระเป๋าเห็นไหมขึ้นเครื่องหมายตกใจอยู่ไอ้พวกนี้คือเราสามารถกดได้นะครับมันก็จะออกมาเป็นไอเทมบางรายการก็ให้เลือกนะครับบางรายการก็จะสุ่มๆออกมานะครับแบบนี้เป็นต้น ส่วนการอัปเกรดตัวละครจะอยู่ตรงนี้นะครับ Identity Info การอัปเกรดก็ไม่ยากครับ เลือกตัวละครที่ต้องการแล้วดูด้านซ้ายได้เลยนะครับ ถ้าอันที่2เนี่ยจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการสวมใส่อุปกรณ์ กดตัวนี้เลยก็ได้ครับ เขาก็จะใส่ให้ แต่ถ้าเกิดว่าเขาใส่ของอยู่แล้วเนี่ย เขาจะไม่ใส่ของที่ดีกว่าให้นะ อย่างเช่นผมได้ดาบแดงมาเงี้ย มันจะไม่ใส่ให้นะ ต้องมาถอดออกก่อนด้วยปุ่มเนี้ย ถอดออกไปก่อนนะครับ แล้วค่อยกดปุ่มนี้ใหม่ มันก็จะใส่เข้ามาใหม่ในของที่มันดีขึ้นนั่นเอง แล้วของพวกเนี้ยมันตีบวกได้ด้วย เราแตะที่อุปกรณ์เสร็จแล้วเนี่ยมันจะแยกย่อยออกมาเลยใช่ไหมครับ ถ้าเป็นช่วงแรกเนี่ยก็จะสามารถอัปเกรดได้โดยใช้ไอเทมหน้าตาประมาณนี้นะครับ กดตรงนี้ก็ได้ครับ มันจะเป็นการตีทีละ10เลเวลเลยนะครับ ส่วนอีกอันนึงนะครับที่เปิดในช่วงต้นจะเป็นการเลือกเปลี่ยน option นั่นเองครับ แต่ว่าเกมนี้มันใช้ทั้งตังค์และใช้ทั้งเพชรอะเก็บเพชรไว้เปิดกาชาปองจะดีกว่า ส่วนด้านซ้ายอันที่3นะครับจะเป็นเรื่องของการอัปเกรดตัวละครครับ อย่างเช่นอันแรกก็จะเป็นเลเวลแล้วก็ status นะครับก็คลิกที่ไอเทมได้เลยนะครับ กดค้างไว้ก็ได้นะครับ มันก็จะอัพไปจนกว่าเลเวลจะตันเลยครับผม ส่วนอีกอันหนึ่งที่เปิดแล้วนะครับจะเป็นการปลด limiter นะครับ มันจะไปเพิ่มตัว status ให้กับตัวละครนะครับ แล้วก็อย่างที่เห็นครับมันมีรูตั้งหลายรูและการอัปเกรดตรงนี้เนี่ยจะส่งผลต่อการปลดล็อกฉากลับของตัวละครด้วยนะครับ ส่วนอันที่4เนี่ยจะเป็นการติดตั้ง rune นั่นเองครับ อันนี้เหมือนเกมอื่นเลยนะครับ ถ้าเกิดมีเนี่ยก็เอามาใส่ให้ครบนะครับทุกช่องเนาะ แล้ว rune แต่ละชนิดจะมี buff โบนัสเป็นเซตของเขาด้วย เช่นใส่ 2 อันได้โจมตีเพิ่มอะไรเงี้ยเป็นต้นนะครับ อีกวิธีหนึ่งที่จะทำให้ดูฉากลับได้ด้วยนะครับ ก็คือให้ย้อนกลับมาที่เมนูแรกก่อนนะครับ แล้วดูด้านขวาล่างมันจะมีรูปรองเท้าครับ อันนี้คือระดับความชอบของเรากับตัวละครนั่นเองนะครับ ก็เอาของขวัญมาให้สาวๆด้วยครับ นอกจากจะปลดล็อกฉากลับเพิ่มเติมแล้วเนี่ยยังบวก status ให้กับตัวละครเราด้วยนะ พยายามให้ไอเทมที่มันมีรูปหัวใจอยู่ครับ ก็คือน้องก็ชอบแบบนี้ ส่วนฉากลับที่ว่าเนี่ยไปดูได้ที่ตรงนี้นะครับเนี่ยกดเข้าไปดูกันเองก็แล้วกันนะครับ ก็จะมีทั้งการปลด limiter ใช่ไหมที่ผมอธิบายไปก่อนอันนี้ แล้วก็มีเรื่องของหัวใจนะครับ แล้วก็มันจะมี costume ด้วยนะครับ ซึ่งแต่ละตัวละครจะมี costume หลายแบบ และมีแบบติด rate เห็นเต็ม 2 ตาด้วยนะ ส่วนอันสุดท้ายเป็น figure นะครับ ก็เดี๋ยวเราต้องไปซื้อที่ตลาดมืดก่อนนะครับ จะมาติดตั้งเพิ่มความสามารถให้ตัวละครได้ คำถามต่อมาคือแล้ว costume กับ figure ซื้อที่ไหนดูด้านขวาบนตรงนี้นะครับ ก็คลิกเข้าไปดูกันเองนะ มันจะเป็นย่านเริงรมย์นะฮะก็จะมีร้านค้าขายของอย่างว่าอยู่เป็นจำนวนมากเข้าไปดูกันเองนะครับผมตรงนี้นะตรงนี้เน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าตรงนี้แล้วคอนเทนต์อื่นๆของเกมนี้มีอะไรเพิ่มเติมอีกบ้าง มีระบบ clan ด้วยนะครับ ก็คือใช้คำสั่ง เมื่อหา clan อยู่ได้แล้วนะครับ สิ่งที่ต้องทำเลยคือมาที่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้มันก็คือเรื่องของการบริจาคให้กับกิลด์เรานั่นเองครับ และการบริจาคเนี่ยวันหนึ่งทำได้ 5 ครั้งนะครับท่านผู้ชมควรจะบริจาคเป็นเพชรบ้างนะครับ เพราะว่ามันจะได้รับตัวที่เป็นผลึกสีแดงอันนี้เห็นไหมซึ่งมันใช้ในการอัปเกรดเลเวลกิลด์ด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าเราบริจาคแต่เงินในเกมอย่างเดียวเนี่ยมันจะไม่ได้เจ้าหนี้มาอัปเกรดกิลด์ไง หรือมันอาจจะหาจากคอนเทนต์อื่นได้ในอนาคต อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะเสร็จแล้วดูด้านซ้ายต่อครับมันจะมีคำสั่งโบนัส อันนี้คือวันหนึ่งมารับได้ฟรีวันละครั้งอย่าลืมมากดรับด้วยนะ หลังจากนั้นก็ไปดูด้านซ้ายบนต่อได้เลยนะครับ มันจะมีกิจกรรมอันนี้ครับ คือเวลาที่ท่านผู้ชมมีการบริจาคเข้ากิวอ่ะ มันจะได้ USB มา เราเอามาบริจาคให้น้องคนนี้ได้นะครับ วันหนึ่งบริจาคได้ 3 ครั้งนะครับ ก็ต้องเตรียม USB ไว้วันละ 90 อันนะครับ แล้วก็ทั้งกิวเนี่ยจะบริจาค USB ให้น้องเขาได้รวมกัน 42 ครั้งเท่านั้น ส่วนที่เป็นแคปซูลต่างๆ พวกนี้นะครับ ว่างๆก็เข้าไปต่อสู้ได้เลยครับ มันเหมือนมีคนมาบุก clan เรานั่นแหละ เราต้องไล่พวกมันออกไป นอกจากนี้คนที่เป็นหัวหน้ากิลด์นะครับ แวะมาที่แลบบ้างก็ได้นะครับ เพราะว่าเราสามารถอัปเกรดฟังก์ชันหรือ Facility ต่างๆ เกี่ยวกับของกิลด์ได้ครับ อย่างเช่นอัปเกรดเลเวลกิลด์ที่เป็น guild hall นะ guild hall คือตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ซึ่งมันจะเกี่ยวข้องกับตัวของสมาชิกนั่นเองครับ ถ้าเกิดอยากมีสมาชิกมากขึ้นก็ต้องไปอัปเกรดด้วยอะไรแบบนั้น แล้วถ้าเกิดว่าเราอยากจะออกจาก clan เนี่ยก็คือต้องเข้ามาที่นี่เหมือนกันครับ แล้วก็ดูด้านซ้ายล่างพอดีผมเป็นหัวหน้า clan นะ ผมเลยไม่มั่นใจว่าถ้าไม่ใช่หัวหน้าเนี่ยมันจะต้องออกปุ่มเดียวกันหรือเปล่านะครับ ส่วนการตั้งค่าของเกมนี้จะอยู่ด้านขวาบนนะครับที่เป็นรูปฟันเฟืองเนาะเข้ามาก็จะเจอเรื่องของการปรับกราฟิกก่อนเลยครับ อันนี้คือกราฟิกสูงที่สุดเท่าที่เป็นไปได้แล้วนะ อันนี้โหมดประหยัดพลังงานก็จะทำให้มันประหยัดพวกแบตเตอรี่นะเนาะ FPS ก็จะสูงขึ้นอะไรขึ้นนะครับ แต่ว่าอันนี้ผมปิดดีกว่าเนาะดูเอฟเฟกเป็นหลัก พวกนี้ก็คือจะเป็นพวกแบบเปิดเอฟเฟกไหมลดรอยหยักไหมอะไรเงี้ยก็แนะนำว่าเปิดให้หมดไปเลยกันละกันนะครับ ที่เหลือก็ไม่ค่อยมีอะไรน่าสนใจแล้วนะครับผมแล้วเรื่องของ ID เนี่ยเราจะต้องสมัคร DMM มาก่อนอยู่แล้วใช่ไหมครับ ไม่อย่างนั้นเนี่ยเราไม่มีทางจะดาวน์โหลดเกมนี้มาเล่นได้ตั้งแต่แรกแล้วนะครับ